วันนี้เราจะมาล่าลิงกันครับ
ลิงอะไรหรอ
มาดูกันครับ
เดี๋ยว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 ตากล้องไม่ใส่รองเท้าเลย โอ้โอ้โอ้ <laughs> ไปล่าลิงหรือลิงล่าอะไรเนี่ยทำไมเดินอย่างนั้นล่ะ ไปไหนไปไหนไปไหน โอ้ รอด้วยรอด้วยรอด้วย วันนี้เจออะไร อ้าวปืนพังซะงั้น ปืนพังไปแล้วคาวบอย ปืนมันไม่มีลูกอะ
ใช่
แล้วคาวบอยจะยิงอะไรได้ ปืนมันพังไปแล้ว ฮะ
เครื่องบินใหม่
ซ่อมปืนใหม่ ไป ไหนอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน หัว หัวหัว หัวหัว ไหนอะเจอหรือยัง
นู่นนู่น
อยู่นู่น โอ้ มันหนีไปแล้วอะ
ยิงมันตายหนึ่งตัว
เหรอ เราต้องเอามากินไหม เฮ้ย
มันอยู่ไกล
กาเอาไปกินเลย อีกาจับลิงไปกินไปแล้ว เรากลับบ้านกันดีกว่า
ไม่
ทำไมอะ
ไปล่าไปล่าดิงต่อ
ไปล่าลิงต่อ แล้วลิงอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ดูท่า ดูท่า